เป็นมังกรเลย ควันออกปาก
เอาบีบแก๊สไล่ขึ้นมาแล้วกับ
หมายถึงพี่พี่พอต้องใช้ torch ด้วยหรือไม่ต้องใช้ก็ได้
น่าใส่เอ่อไม้ขีด
อ๋อ แต่ก็ต้องมี starter ให้เขา
Yeah <laughs> yeah มันไม่มีนั่น starter ให้เรา
เช้าวันที่เจ็ด กับการทำแมวกวักนะครับ อยู่กับป่านและ ผ้าพันคอไหมพรมที่มีขาหน้า และขาหลัง แล้วก็มีหางด้วยนะมันก็ยาว คือข้อเสียของป่านอะ เวลาเราไปเจอสินค้าหรืออะไรที่เราต้องต้องใช้งานอะแล้วเราทำได้อะ เราก็จะรู้สึกว่า ดีไซน์มันไม่โดนใจเรา <laughs> เนี่ยเช่นอันนี้ใช่ไหม เราก็เลยต้องทำเองทำเอง เฮ้ ป่านชอบ texture ตรงนี้ มันเป็นเหลี่ยมๆ อือฮึ ก็มีคำว่า Lucky Land แล้วนะครับ วิธีการทำอันเนี้ย เอ่อป่านก็โบกปูนให้มันคล้ายๆตัวตัวหนังสือของเขาก่อน เช่นตัว K ให้ใกล้เคียงที่สุด แล้วรอให้ปูนมันเซ็ตแป๊บหนึ่ง บางคนเขาก็อาจจะเอาผงปูนมาโรยเพื่อให้มันดูดนะ แล้วแต่เทคนิค แล้วพอมันเริ่มเซ็ตตัวเนี่ย เราก็ใช้ มีดมาเซาะๆออกนะครับ เพราะมันไม่สามารถปั้นไปเลยได้ อย่างเช่น ถ้าบอกว่าปั้นตัว C อย่างเงี้ย เราปั่นจะปั้นเลยแล้วก็เอาเกรียงปาดให้มันเป็นเหลี่ยม เดี๋ยวเราหันกลับมาอีกทีนะ ไอตัว C มันจะย้อย <laughs> เออ ปูนมันมันยากตรงเนี้ย มันไม่ไม่ไม่เหมือนดินน้ำมันที่เราสามารถปั้นออกมาแล้วแปะเลยแปะเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ เจ้ากบก็เหมือนกันที่บอกไปเมื่อวาน เห็นไหมก็ต้องมาเซาะร่องทีหลัง มีรายละเอียดของหมูครับ ที่ถ่ายไม่ติดเมื่อวาน นี่ มี ก้อนหินสามก้อน อันนี้ก็เป็นปรัชญาเซนอันนึงนะ เดี๋ยวระบายสีเสร็จป่านจะมาเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไร ทุกอย่างเป็นที่น่าพอใจมากๆ อย่างที่ป่านคิดเอาไว้เลย skill ที่สำคัญของคนทำงานฝีมือนะครับ นอกจากจะเป็น skill เรื่องทางเทคนิคแล้วอะ skill ที่จำเป็นมากก็คือความการจินตนาการนะ ไม่ใช่จินตนาการว่ามันจะต้องเป็นรูปอะไรนะ จินตนาการว่ามันจะเสร็จออกมาเป็นยังไง เพราะตอนทำถ้าคุณไม่จินตนาการอะตอนทำมันจะเดือดร้อนมาก มันจะเหนื่อย มันจะแบบ เฮ้ยทำไมมันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างสักทีวะ แต่ถ้าเราจินตนาการไปแล้ว แล้วเรารู้ว่า แต่ละขั้นตอนอะมันจะหน้าตาประมาณไหน คือเราจินตนาการถึงขั้นตอนเนี่ยนะ ตอนที่มันขึ้นฟอร์มอะมันก็จะดูเละๆเทะๆหน่อย ซึ่งเรา คน คนที่ไม่ได้เตรียมการเอาไว้อะก็จะท้อใจหน่อยหนึ่งนะ แบบเอ้ย หมดกำลังใจ แต่ คนที่จินตนาการออกอะ มันจะรู้อยู่แล้วว่า อันนี้มันเป็นขั้นตอนของการเตรียมงาน มันจะดูเละๆหน่อยก็ไม่เป็นไร มีเพื่อนป่านถามนะครับ ว่ามาอยู่อเมริกาปรับตัวยากไหม อืมป่านเรียกว่าไม่ได้ปรับเลยนะ เพราะว่าอยู่ที่ เมืองไทยอ่ะป่านก็ใช้ชีวิตแบบนี้นะครับทำงานแบบนี้แหละ แต่แค่ตอนนั้นมันยังป่านยังไม่ได้ทำ YouTube ป่านอ่ะเริ่มทำงานมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะครับ ตั้งแต่อายุสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบประมาณเนี้ย ก็สิบกว่าปีแล้วนะ มันก็เลยคงไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะ พอมาพอเราไปที่ไหนอ่ะ เราก็ดูวัสดุอุปกรณ์ที่มีแถวๆนั้น เราก็เริ่มทำงานได้นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นเทคนิคอย่างเจ้ามงกุฎอันเนี้ยที่ป่านบอกว่าป่านอยากทำให้มันเป็นรูปเรขาคณิตมากกว่าการปั้นเนี่ย ก่อนหน้าคลิปนั้นน่ะมันจะเป็นเต็มอันอย่างนี้ นะครับ แล้วป่านอ่ะรอมันเซ็ตตัวแล้วค่อยตัดออก เช่นเดียวกับ ไอตัวหนังสือนั่นแหละ ถ้าป่านอ่ะอยู่ดีๆมาปั้นอันนี้เลยโดยที่ไม่ได้ปั้นฟอร์มสี่เหลี่ยมไว้ก่อนอ่ะหมายถึงว่า ปั้นเป็นมงกุฎเลยนะ ไอตัวมงกุฎเนี้ยมันจะย้วยลงไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ แล้วมันก็จะไม่เป็นทรงแบบนี้แน่นอน มันจะไหลออกมาไหลออกมา แปลว่ามันจะเสียเวลามากกว่าอีกเสียด้วยซ้ำนะ ถ้ามันไหลปุ๊บเราก็ต้องมา shape มันอีก shape มันอีก เราไปเดินกินกาแฟกลับมา มันก็ยังย้วยอีกนะนั้นทางที่ดีเราต้องทำฟอร์มของมันไปเต็มก่อนเป็นกรอบ แล้วก็รอแห้งประมาณครึ่งชั่วโมงค่อยมาตัด ตรง texture ตรงนี้น่าสนใจนะ มันเป็น เกียงที่เป็นสี่เหลี่ยมเอามาปาดไปปาดมา เอ่อ รูปแบบนี้จริงๆป่านก็ ไม่มั่นใจนะว่าป่านอะไปเห็นมาจากไหนหรือได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร น่าจะมาจากรูปของพวกพอเซซานหรือแวนโกะ ประมาณนั้นนะที่เขา มี texture บนงาน แล้วก็มีรูปร่างรูปทรงง่ายๆนะครับ แต่วิธีการที่ป่านจะนำเสนอเงี้ยกับผู้ว่าจ้างเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะก็ต้องใช้ศิลปะพอสมควร เอ่อป่านบอกเขาอย่างนี้ จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะ ไม่เอ่อป่านไม่พูดถึงเรื่องความถูกผิดนะครับพูดถึงว่า ความจริงที่ การปั้นให้มันเป็นรูป เรียบร้อยรูปเหมือนหรือให้มัน smooth อะไรเงี้ย มันเกิดขึ้นมาจากว่า มนุษย์เนี่ย ต้องการความสมบูรณ์แบบ มันก็ได้รับความนิยม แล้ว มันก็ถือว่า เป็นงานที่สมบูรณ์นึกออกไหมเพราะเนื่องจากว่า มือคนมันทำยาก แต่พอมาในวันที่ เอ่อเครื่องไม้เครื่องมือ มันทำได้แล้วรวมถึงจริงๆทุกวันนี้คอมพิวเตอร์หรือหุ่นยนต์น่ะมันค่อนข้างจะทำได้แล้วนะ สามารถปริ้นออกมาได้เลย มันก็จะเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะรู้สึกว่า งานที่เป็นงานรูปปั้นอะไรเงี้ยมันก็ต้องเรียบเนียนต้องเป๊ะๆสีอะไรอย่างงี้นะ หรือ มันคล้ายๆกับเรื่องเล่าตอนที่ยุค Impressionist อะ ในวันที่ตอนนั้นทุกคนก็วาดภาพเหมือนกันมันเป็นยุคแบบ หลังจาก Neo Classic เองอะคือทุกคนวาดภาพเหมือนเป๊ะเลยอะตอนนั้นมันยังไม่มีกล้องถ่ายรูปไง แล้ว อยู่ดีๆก็มีพวกโมเน่แวนโก๊ะเกิดขึ้นมา <laughs> มันก็ไปวาดคนก็ไม่เข้าใจสิครับใช่ไหม เขาก็เลยไม่ยอมรับ แล้วมันเหมือนเพลงเพลงอินดี้ที่มันมาใหม่ๆอ่ะนึกออกปะคนเขาก็ฟังเพลงป๊อปเพลงร็อกอะไรกันอยู่ คนเขาก็ไม่เอาสิ <laughs> อ่านว่ามันเช่นเดียวกันอะสมัยก่อนที่ ยุคพ่อแม่เราฟังเพลงสุนทราภรณ์อยู่ดีมีคอมโบสตริงขึ้นมาอย่างเงี้ยยุคนั้นเขาก็คง anti เหมือนกันแหละ อะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันดูผิดขนบ ก็จะถูกไม่ถูกยอมรับไปเป็นเรื่องปกติ เออแต่ทุกวันนี้ก็โชคดีว่างานมันเปิดกว้างนะครับ ป่านก็จึงนำเสนอบอกผู้ว่าจ้างนะครับว่า เออ งานประเภทที่เป็น texture ดูไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่ เอ่อคอมพิวเตอร์มันทำไม่ได้แล้วในอนาคตอะมันก็จะมีความหมายมากขึ้นนะ ก็โม้ไปอย่างนั้น <laughs> แต่คิดอย่างนั้นจริงๆนะป่านคิดว่าในเมื่อมันเป็นมือคนทำแล้วมันก็เป็นวัสดุที่เป็นปูนหรืออะไรเงี้ยมันก็ควรจะทำให้มันเป็นอย่างที่มันเป็นนะมันเป็นธรรมชาติของมัน เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาคือป่านไม่ไม่ได้มองว่าถูกผิดนะป่านมองกลับมองว่า ทำให้มันเรียบเนียนหรือทำให้มันสวยเงี้ยมันเป็นการฝืนธรรมชาติอะแล้วป่านก็คิดว่าจริงๆธรรมชาติของ วัสดุธรรมชาติต้นไม้อะไรเงี้ยมันไม่ได้มีอะไรสมบูรณ์แบบอะ ป่านก็เลยอยากนำเสนอ เรื่องของความไม่สมบูรณ์แบบอะมาอยู่ในงานด้วยถึงแม้มันจะเป็นงานที่ต้องการความเรียบร้อยนะ แต่เนี่ยมันคือความ จริงใจที่อยากจะบอกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไร perfect ไม่ได้มีอะไรสมบูรณ์แต่มันให้ความรู้สึกสมดุลได้เหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของธรรมชาตินะ balance นี่เอาขี้ปูนออกนะอันนี้ทำมือเดียวได้นะครับ <laughs> เริ่มมาแต่งแต่งนิดหน่อยตรงส่วนไหนที่มันเป็นเศษเศษแล้วก็ไม่ไม่จำเป็นก็เอาออก ศิลปิน Impressionist อ่ะพอโตพอตอนที่ตอนนั้นเขาไม่ได้ถูกยอมรับนะ ก็ล้มหายตายจากไปเยอะเลยเนาะล้มหายตายจากแบบไม่มีจะกินด้วยนะครับ เป็นเป็นยุคที่มาของคำว่าศิลปินไส้แห้งจริงๆอ่ะ คนไม่เข้าใจไงก็ไม่มีคนซื้องานไม่มีคนซื้องานเขาก็อดตายกัน เยอะเลยแล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงแบบ ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วยอ่ะเศรษฐกิจมันกำลังไม่ดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ แต่พอมาในปี millennium อ่ะหลังปี สองพัน อ่ะ เอ่อโลกมันก็เริ่มสงบสุขมากขึ้น คนก็ เริ่มใฝ่หาศิลปะเพิ่มขึ้น กลับกลายเป็นว่า งานที่กลุ่มศิลปิน Impressionist ทั้งหมด กลายเป็นชิ้นงานที่ทรงคุณค่าไปเลย ทั้งในเรื่องของคุณค่าทางจิตใจแล้วก็เรื่องเรื่องของมูลค่า ไปดูอันดับ top สิบ ของโลกได้งาน Impressionist จะต้องมีอยู่ในนั้นเกือบครึ่งนะครับ ที่เป็นงานที่มีมูลค่าสูงที่สุด เอ่อ อันหนึ่งมันเป็นคุณค่าทางศิลปะที่เรียกว่าการเปลี่ยนถ่าย หรือถ้าพูดภาษาให้เข้าใจคือมันเป็น innovation อะ คือนึกออกไหมคุณคุณต้องคิดอย่างนี้นะ ในขณะที่ทุกคนกำลังวาดภาพเหมือนกันอยู่อะแล้วอยู่ดีๆมี คนกลุ่มหนึ่งวาดภาพไม่เหมือนอะ มันมันให้ความรู้สึกแบบกล้าหาญแล้วก็เฮ้ยอะไร <laughs> ใช่ไหมมันเลยมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะ แล้วถ้าเราไม่มียุค Impressionist ขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่ได้เจอปิกัสโซ ไม่ได้เจอแจ็คสันพอลล็อก ไม่ได้เจอใครอีกหลายคนที่คลี่คลายศิลปะจากคนกลุ่มนี้ตามมาแล้วมันเร็วมากเลยนะถ้าเราคิดเป็นช่วงประวัติศาสตร์มันมันเป็น มันเกี่ยวเนื่องกับเทคโนโลยีด้วยแหละ เพราะเทคโนโลยีมันอาจจะมีความความ ผลกับความคิดของคนเยอะ คือ จากดาวินชี จะมานีโอคลาสสิกเนี่ยดาวินชีประมาณ ศตวรรษที่สิบสี่ แล้วก็ ก่อนจะมาถึงยุคของโมเน่เนี่ยโมเน่นี่ประมาณศตวรรษที่สิบแปด สี่ร้อยปีนะ แต่ว่าจากศตวรรษที่สิบแปดถึงปีเนี้ย แค่สองร้อยปีที่ผ่านมาเองนะศิลปะมันมันเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วแล้วก็แตกแขนงไปหลากหลายมากเลย มันเริ่มจากยุค Impressionist นั่นแหละ มันเอาแล้วมันก็เลยเป็นยุคที่สร้างแรงบันดาลใจให้ป่านมากป่านนับถือในความกล้าหาญของเขานะเรื่องเทคนิคอ่ะป่านก็เฉยๆแหละ แต่ป่านชอบความกล้าหาญความริเริ่มของเขาความเด็ดเดี่ยวในการทำถึงแม้ว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จ หลงเหลือรอดอะอยู่แค่ไม่กี่คนเองนะศิลปิน Impressionist นะครับก็มีโมเน่อะเพราะว่าอายุยืนหน่อย ส่วนที่เหลือก็ตายกันเลยนะยิงแวนโกะนี่ตายอนาถมากยิงตัวตายด้วยนะ มันก็เลย เป็นแรงบันดาลใจให้ป่านอันหนึ่งที่เอาชอบเอาเทคนิคของศิลปินกลุ่มนี้มาใช้ แล้วก็เอามาประยุกต์ถึงแม้มันจะเป็นงานที่แบบเออการ์ตูนการ์ตูนแต่เราก็ลองเอามาประยุกต์ดู แล้ว อีกคนหนึ่งที่เคยบอกอ่ะก็คือออกัสตุสเลแดงโรแดงที่คนปั้น Thinker นะครับ ที่มันนั่งก้มหน้าอย่างเงี้ยหลายหลายคนน่าจะเคยเห็น เขาก็เป็นประติมากรที่เกิดในยุคนี้ แต่คนโรแดงเนี่ยก็คือมีชีวิตอย่างดีมาพอสมควรนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยมีใครปั้นแนวนั้น เขาก็จะปั้นคล้ายๆที่ป่านทำเนี่ยแหละ แต่ texture ไม่ได้ไม่ได้หวือหวาขนาดนี้นะ คือมันจะเป็นรูปปั้นที่ เอ่อ เก็บงานไม่ค่อยเรียบร้อยอ่ะแต่เขาตั้งใจนะ มันจะมีรอยบุ๋มรอยกดของนิ้วมือต่างๆ มันให้ความรู้สึก เหมือนรูปปั้นมันเคลื่อนไหวอ่ะ มันไม่ได้ยืนอยู่เฉยๆ ศิลปินประติมากรสมัยก่อนอ่ะเขาจะ วัดความเจ๋งไม่เจ๋งอ่ะ จะดูที่ ทำเอาหนึ่งทำได้เหมือนขนาดไหนกับสองคือมัน มันทิ้งน้ำหนักแบบไหนได้ ใช่ไหมมันจะทิ้งน้ำหนักลงขาหนึ่งข้าง หรือทำให้มันแบบ เกินเลยแต่กว่าสิ่งที่ปประติมากรรมมันจะยืนได้อะไรอย่างเงี้ย ความพลิ้วไหวความอะไร แต่ของโรแดงเนี่ย ป่านว่ามันให้ความรู้สึก ถึงการเคลื่อนไหวอะเหมือนเหมือนมันมี movement ของ ของรูปปั้น ทั้งทั้งที่รูปปั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ตั้งอยู่ การเคลื่อนไหวอะทำในรูปภาพอะยังง่ายกว่านะนึกออกไหมวาดลมวาดอะไร แต่ถ้ามันมาอยู่ในรูปแบบของประติมากรรมเนี่ย มันก็ถือว่ายาก แต่โรแดงทำได้ มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ป่านนะ เวลาจะอยาก ทำรูปปั้นเนี่ย อยากจะทำให้ได้แบบนั้นให้มันมีความเคลื่อนไหว แต่เราทำไม่ได้หรอก เราก็เลยเอาแวนโกะมาใช้เรื่องของการเคลื่อนไหวทางลายเส้น แต่ตอนลงสีเราจะเห็นชัดมากขึ้นนะครับ ให้ให้สีมันเคลื่อนไหว มันจะมี สีสลับไปสลับมา มันก็จะเคลื่อนไหวของมันเอง แล้ว การเคลื่อนไหวเนี้ยมันบ่งบอกถึง ยุคสมัยใหม่ได้พอสมควร เหล่านั้นก็เป็นแรงบันดาลใจภายนอกนะครับ ทางเรื่องเทคนิค ไม่ว่าจะเป็น จากศิลปินยุค Impressionist หรือแนวคิดทางปรัชญาพุทธ แต่ถ้าเป็นเรื่องของแนวคิดภายในเนี่ย ป่านยกให้หนึ่งคำเลยนะครับ คือความจริงใจ อืม ความจริงใจเนี่ยก็คือความจริงใจที่จะนำเสนอ แล้วก็ความจริงใจที่จะให้ ความจริงใจที่จะนำเสนอเรื่องราวที่มันไม่สมบูรณ์ ความจริงใจที่จะ บอกให้คนรับรู้ถึงความสมดุล แบบอสมมาตร ความจริงใจที่จะให้ผู้คนน่ะ ได้ได้เสพ เรื่องราว ขรุขระ <laughs> นะ แล้วก็ ความจริงใจที่จะ ประกาศ เอกราชจากความสมบูรณ์แบบ เจ้ากระต่ายนี่ป่านทำอันนี้ไว้ ไม่ได้ทำผิดนะครับ คือมันจะเหมือนกระต่ายที่โดนเฟดออก ถ้าเป็นวาดรูปอะมันก็จะเหมือนสีมันจะ blend ออกมา สมมุติกระต่ายสีชมพูใช่ไหม มันก็จะเป็นชมพูอ่อนลงเรื่อยๆ แต่ทีนี้ถ้าทำอย่างนั้นอ่ะ มันก็จะกลายเป็นเหมือน paint กำแพงเรียบๆ ป่านก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาหลอกไว้ เหมือนว่ากระต่ายมันกำลังจะเฟดออกทางรูปร่างด้วย นอกจากจะเป็นสีแล้วอ่ะ เช่นกันเหมือนเจ้าแมว เนี่ย มันก็จะเฟดเฟดออก เหมือนมันละลายอ่ะ <laughs> กับ นี่พี่พอเขาก็แนะนำป่านนะครับ ภาษาเรานี่เขาก็คือตีน <laughs> มันก็คงหมายความว่าขอบล่างอะไรเงี้ย เอ่อ ก็ทำให้มันเรียบร้อยขึ้น โดยที่พี่เขาก็แนะนำว่าทำให้มันกลมๆขึ้นไปสิ เราก็เกิดไอเดียสร้างสรรค์ว่าทำเป็นภูเขาแล้วกัน ไหนๆข้างบนมันก็เหมือนท้องฟ้ามี ก้อนเมฆสายรุ้งใดๆแล้วนะ เนี่ยมันก็เลยออกแบบให้มันเป็นภูเขานะครับ เดี๋ยวบางอันอาจจะมีหน้าด้วยตามสไตล์ เพราะว่า ป่านอะเป็นคนที่พูดตามตรงก็ทำงานไม่เรียบร้อยแหละ แล้วก็ ถ้าจะให้ทำแบบสมมาตรอะ ก็จะหงุดหงิด แบบจะทำให้มันโค้งรับกันเงี้ย ก็จะหงุดหงิด ก็เลย <laughs> เอาตัวรอดด้วยการทำรายละเอียดอย่างอื่นใส่ ต้องทำพื้นเพิ่มนะครับ เพราะว่า เอ่อ ป้านิด เจ้าของงานเนี่ย แกบอกว่า เออ ทำพื้นมันน่าจะสวยขึ้น ก็เห็นด้วยเนี่ยนะ โอเค มันจะได้ดูแกรนด์ขึ้นนะ พื้นจะได้มีสี